สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็3 โมงกว่าแล้วนะคะ ทุกท่าน เมื่อคืนนี้ก็มีพายุฝนนะคะ พายุฝน ลมมีลมด้วยนะคะทุกคน ดูต้นอ้อยป้าอรได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นครึ้มๆนะคะ บรรยากาศครึ้มๆ เดี๋ยวมาดูนะคะ น้องหมาป้าอ้อนนะคะ น้องโซดานะคะ ได้คลอดลูกแล้วนะคะ ได้สมาชิกใหม่แล้วนะคะ มาดูนะคะ คุณ FC มาดู ได้สมาชิกใหม่แล้วนี่นะคะ เป็นลูกของน้องโซดานะคะ คุณ FC น้องโซดาก็ได้คลอดลูกแล้วนะคะ คุณ FC ก็ได้3ตัวนะคะ ได้3ตัวนี่นะคะ น้องยังตัวน้อยๆอยู่คลอดเมื่อคืนนี่นะคะ ทุกท่าน คลอดอยู่ที่บ้านปู่ผ่องย่าพาตอนนี้น้องโซดาก็กำลังให้นมนะคะ ให้นมลูกอยู่ น้องโซดาก็เจ็บตานะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวป้าอรจะไปหาซื้อยานะคะ มาให้น้องโซดา เดี๋ยวให้ดูลูกน้อยนะคะ นี่ค่ะ ลูกน้อย ก็ได้คลอดแล้วเมื่อคืนนี่นะคะ3ตัว เป็นตัวผู้หมดเลยนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้น้องก็กำลังกินนมนะคะกำลังกินนมอยู่ป้าอรก็ให้แม่โซดานะคะ เข้ามาอยู่ในกรงนะคะ เพราะว่า ก็จะทำที่ให้น้องเขาอยู่นะคะ กับลูกเขานะคะ น้องนำโชคก็ซนซนวิ่งไปวิ่งมา กลัวจะเข้ามาหาตัวน้อยเนาะ กลัว ป้าออนก็กลัวแม่โซดาจะกัดน้องนำโชคป้าออนก็แยกออกมาใส่กรงไว้ก่อนนะคะ ให้เขาแข็งแรงสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปล่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยปล่อย แม่โซดานะคะ ก็เจ็บตานะคะ เจ็บตา เดี๋ยววันนี้ป้าออนจะไปนะคะ ไปอำเภอวานรนิวาสก็จะไปหาซื้อยามาทาให้ แม่โซดาด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องเขาเจ็บตานะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร จะไปหายาหยอดตาให้เขาด้วย ดูลูกๆนะคะ ทุกท่าน นอนกินนมแม่อยู่นะคะ ทุกท่าน ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ3ตัวนะคะ3ตัว เป็นลูกของ น้องโซดานะคะ ก็เกิดเมื่อคืนนี่นะคะ ตอนเช้าป้าออนมาก็ เห็น แม่โซดานะคะคลอดแล้วนะคะคลอดแล้วก็เห็นลูกอยู่3ตัวนะคะ3ตัวนี่นะคะ ป้าออนก็ออกมาที่นานะคะ ออกมาที่นา ก็เอาผ้าเอาอะไรนะคะ ปูให้แม่โซดาแล้วก็กับลูกนะคะ นอนอยู่ในกรงนะคะ เพื่อที่ กันน้องนำโชคนะคะ จะเข้ามาหาตัวน้อยๆเนาะ กลัวแม่โซดาจะกัดน้องนำโชคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ กำลังหานมดูดใหญ่เลย ตัวขาวเนี่ยนะคะ เป็นตัวผู้หมดเลยนะคะทุกคน ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ก็สรุปนะคะป้าอรได้สมาชิกเพิ่มมาอีกแล้วนะคะ3ตัวน้อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แน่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  นี่แน่ นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ